เธออยู่นิ่งๆก่อนถ้ารอให้มันตีเธอก่อน
แล้วมัน
เขากดละ
ดูดแล้วดูดแล้ว
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ดูดแล้ว ดูดแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่
อุ้ยสวย
แตกแล้ว เออ
<laughs> มันลุมอ่ะ
สวย
แต่อย่างน้อยเราก็ได้นะ
สวยดี
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับปลอมเป็นบัฟฟ้าอีกแล้วนะคะ คลิปที่สองแล้วก็จะเล่นแก๊กเหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นเนียนเป็นบัฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ด้วย Grakk skin สีฟ้านั่นเอง และคลิปนี้ตลกมากนะคะทุกคน ทีมตรงข้ามก็คือหัวร้อนพิมพ์ด่ากันยับเลยนะคะ ไม่ได้พิมพ์ยับหรอก เขาแค่พิมพ์ว่าบอกว่ากวนอะไรประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที โกลเด้นเติมเกม เติมเกม rov ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์ เติม rov บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
สำลีขายหวย
และถ้าสำรวย
เจอ เจอว่ามันจะมาบัฟฟ้าก่อนไหม
เออ เดี๋ยวมันก็มา
เอ้ยทำไมเขาเพิ่งเห็น
โอ้ยมัน
มันเห็นเขาก่อนเลย
มาละมาละ เขาเข้าละ โอ้ยดึงไม่โดน
เธอฆ่ามันมีสองตัว
มาสามแล้ว
ถอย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 
ได้อยู่ ทำไมมันรู้ทันเราอะ เออเขาดึงนาตาย่าแล้ว
ไม่รู้อยู่ดีมันก็แวะ ดึงได้แล้วเขาก็จะเธอถอยมา
โอเค เอาใหม่ เอาใหม่
จบ
อุ้ยดึง เรียบร้อย ได้แล้ว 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 ได้ โอเค ได้แล้ว หนึ่งตัว ไปเร็วอีกตัวหนึ่ง โอ้
โอ้ยเขากดพายทันอ่ะ
โอ้ อุ้ยได้
เฮ้ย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 โอ้
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
โห นะ เธออยู่นิ่งๆก่อนถ้ารอให้มันตีเธอก่อน เขากดละ
ดูดแล้วดูดแล้ว
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ดูดแล้ว ดูดแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่
อุ้ยสวย
แตกแล้ว เออ
<laughs> มันลุมอ่ะ
สวย
แต่อย่างน้อยเราก็ได้นะ
สวยดี
มันอยู่ในพุ่ม ดูแล้ว มาเร็ว โอ้ย โอ้นาตายา โอเค แคทเธอรีนจัดการมัน
โอ้ยโอ้ย
เพราะว่าต้องกลับบ้านแล้วแหละ นาคอสพิมพ์มาแล้วว่ากวน โอ้ เออนาตายา
อ่าไม่ให้เขาตีอ่ะ
เอา
เธอยืนให้มันเหมือนหน่อยดิ เธอยืนไม่เหมือนเลย
แล้วมันไม่เหมือนเลย
เอาช่วยยิงไหม
เฮ้ยเธออย่ายิง เธออย่ายิงดิ เธอปล่อยมันกลับมา
ก็มันไม่เหมือนอ่ะ มันตีเธออะ
โอ้ยกลับมา
มันตี
เออมันมาแล้ว มันรู้ว่าเธอเขาดูแล้ว ดูแล้ว <laughs> แล้วแล้วตีแล้ว
ตีอยู่ เธอเดินมาดิ
ตายแล้วมันตายแล้ว
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
เออสวย
มันมาหาเธอแล้วเนี่ย
เขาดึงมาแล้วเนี่ย เขาเป็นคนดึงมันมาเอง
แล้ว
เขาดูดมันแล้ว ตีเลย เรียบร้อย เย่เย่เย่ <laughs> ตลกอ่ะ
ไม่ตลก
อุ้ยอุ้ยลาคอส
อยู่ตัวเดียวก็สู้ไม่ได้
เมื่อมัน nerf แก๊กอะแล้ว
หรอกนะ
โซ่ มัน nerf โซ่สั้นลงอะ อยู่คน เดียวก็ตอนเย็นเย็นเธอดูแล้วดูแล้ว โอ้เยอะเยอะเยอะ
ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่
เยอะเยอะเยอะโอ้ยเยอะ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  สวยสวยสวยโอ้โห
ได้เบลคี
โอ้ดึงมาแล้ว เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ โอ้เยอะเยอะ
เดี๋ยวอีกตัวนึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดึง ดึงไม่โดน
อืม
เรียบร้อยแล้วชนะแล้ว ตลกอ่ะ เออเธออยากเล่นอีกไหม
หรือว่าได้คลิปหรือยังล่ะ